ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งไม่ชอบยืมเงินคนอื่น แต่ว่าเวลาที่คุณเข้าตาจนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีก็ยืมไปก่อนได้ เวลาที่ยืมมาแล้วก็อย่าลืมที่จะไปคืนให้เขาด้วยมันจะได้จบ วันนี้จะพูดถึงสินเชื่อตัวหนึ่งซึ่งจะบอกว่าหลายคนเนี่ยเข้าไปอย่างเชิงเลยนะกับสินเชื่อประเภทเดียวกัน แล้วก็พอกู้มาแล้วก็เชิดหนีไปเลย แต่สำหรับสินเชื่อตัวนี้หลายคนไม่ทำอย่างนั้นเพราะรู้สึกว่ากู้เงินเนี่ยแล้วมันได้จริง แล้วในส่วนของดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆก็พอรับได้ ซึ่งมันก็เหมือนน้องๆกับเงินกู้นอกระบบนี่แหละ ดอกเบี้ยก็แพงอยู่นะ คือบอกกันตรงๆเลยตก100ก็ประมาณ120เห็นจะได้ แต่ว่าเขาจะให้เงินกับคุณจริงๆ แล้วก็รอเนี่ยไม่เกิน 3 ชั่วโมง ให้เงินแบบว่าทันใจทันใช้กันเลย step ของที่นี่เนี่ยคือเขาจะให้กู้เนี่ยครั้งหนึ่งน้อยๆก่อนนะอย่างเช่น 300 บาท กู้แล้วเนี่ยเขาจะหักเลยนะ 80 บาท แล้วโอนให้จริงเนี่ยก็แค่ 220 บาท แล้วใน 7 วันเนี่ยให้มาคืนก่อน step เขาจะเป็นอย่างนี้นะ พอคุณคืนเสร็จสามารถจะถอนใหม่ได้เลย ขยับวงเงินให้คุณด้วยนะ ถอนเมื่อคุณถอนบ่อยๆขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่า วงเงินก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ถ้า ไม่จำเป็นต้องกู้นะ ก็อย่าไปกู้ด้วยนะ แต่ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆ ถือว่ามันใช้ได้ดีทีเดียว นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Credit U เขาเป็นแอปกู้เงินนี่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณชำระเกินกำหนดนะ ก็จะมีการทวงโอนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าค่อนข้างจะฟังลำบากนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทย ถามว่าถูกกฎหมายไหม ก็ไม่หรอก มันเป็นของจีน ก่อนที่คุณจะกู้นะ คุณต้องรู้จักก่อนว่า Credit U เนี่ยเขาการันตีในเรื่องของการที่กู้เงินแล้วได้จริง แต่ว่า Credit U ก็คิดดอกเบี้ยที่ค่อนข้างแพง จะบอกว่ามันเป็นวงเงินขนาดเล็กนั่นแหละ คือเน้นให้กู้ได้จริง แล้วจะกู้ได้ยังไงเนี่ย มันก็จะมีลิงก์นะ ลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดซะก่อน ซึ่งเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกัน แอปนี้เนี่ยจะให้คุณลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรนะ หรือคุณจะเข้าไปโหลดแอปได้จาก Google Play Store ก็ได้นะ แต่มันจะเป็นชื่อแอปที่ว่า Credit Shop ผ่อนได้ดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งพอคุณโหลดมาแล้วคุณเปิดแอปขึ้นมาเนี่ยนะ คุณจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงที่เขียนว่า My Credit เนี่ย คุณกดปุ่มรับรองทันที ก็จะเห็นหน้าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยบอกให้คุณกู้ได้ถึง 100,000 บาท ตรงนี้อาจจะได้ไม่ถึงหรอกนะ คุณไม่ต้องฝันขนาดนั้น แล้วยังไม่มีใครที่จะกู้ได้ถึงแสนด้วย คุณกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกรอกข้อมูลให้ครบ ในส่วนของข้อมูลอาชีพเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานประจำไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าคุณเป็นพวกอาชีพอิสระอะไรแบบนี้นะ ขายของออนไลน์ก็ดี หรือว่า เป็นคนที่แบบว่าไม่มีสลิปเงินเดือนอะนะ แนะนำเลยให้คุณเซลฟี่หน้าคุณเนี่ยกับร้านค้าออนไลน์ของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณทำออนไลน์ลงไปได้เลย คือตรงนี้จะไม่ค่อยยุ่งยาก แต่ถ้าคุณไม่รู้จริง ๆ ว่าจะทำยังไง คุณติดต่อเขาเลยนะ ทักไลน์เข้าไปพูดคุย เขาตอบไวอยู่ด้วย ลืมบอกไปว่าจะมีการสแกนใบหน้าด้วยนะ ในขั้นตอนของการสมัคร จากนั้นคุณก็รอการอนุมัติเนี่ย1ถึง3วันทำการ อาจจะนานหรือช้าเร็วกว่านี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเอกสารที่คุณส่งไปมันมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหน เมื่อคุณได้รับวงเงินแล้ว คุณสามารถที่จะเอาวงเงินนั้นเนี่ยไปผ่อนซื้อสินค้าภายในแอปของเขา หรือคุณจะไปถอนเงินก็ได้ แอปนี้คล้ายๆกับเป็นแอปช้อปปิ้งเนี่ยแหละนะ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะถอนเงินจริงๆเนี่ยมันก็จะมีปุ่มกดให้คุณได้กดเข้าไปถอนเงิน คุณก็เพียงเพิ่มบัญชีธนาคาร ระบุวงเงินที่คุณต้องการถอน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์การถอนที่ได้แบบไม่เท่ากัน ก่อนคุณที่จะทำการถอนเนี่ยนะเขาก็จะสรุปค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ ให้คุณได้ฟังนะ ถ้าคุณรับได้คุณก็กดที่จะถอนต่อไป ถ้าคุณโอเค คุณกดยืนยันไปเลย คุณจะได้รับรหัส OTP ที่จะส่งไปยังเบอร์ของคุณ คุณก็กรอกรหัสนั้นลงไปแล้วกดตกลง จะบอกว่ามันกู้เงินได้จริง แต่ว่าดอกมันแพง คุณก็ควรจะพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจให้ดีด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ